สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมห้องประชุมของสโมสรฝึกการพูดเชียงรายของเราอยู่ชั้นสองนี่เองนะคะ ตามมาค่ะ
เกริกไกร พสดรเด่นศักดิ์สุริยะตั้งใจ ก่อตั้งสโมสรใหม่
เอาละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ชั้นสองสโมสรฝึกการพูดเชียงรายนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ สโมสรฝึกการพูดเชียงรายค่ะนะห้องประชุม พี ดี เอ สองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันนะคะ บรรยากาศข้างในห้องค่ะ
ทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกัน ผู้ดีเป็นสีเป็นสัง มุ่งนำชักในสิ่งสร้างสรรค์ ร่วมพลังมีไมตรีมีสัมพันธ์ ราชำนันวลีชัดพัฒนา พัฒนาการพูดพัฒนาความคิด เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเก่า พระธาตุดอยตุงรวมใจชาวสโมสรฝึกการพูดเชียงรายขอเชิญมาร่วมอุดมการณ์เรา
ผู้ที่สมัครทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ คือคุณณัฐกฤษสุธรรม กิจกรรมต่างๆของสโมสรจะเป็นเช่นใด ขอเชิญทุกท่านพบกับพิธีกรของสโมสรฝึกการพูดประจำการประชุมสำหรับวันนี้ค่ะ
ลำดับแรกเราจะเป็นการฝึกแบบฉับพลัน ในวันนี้เราจะมีผู้รับหน้าที่มาเป็นประธานฉับพลันในวันนี้ ท่านขอเรียนเชิญท่านผู้หมวดพรพลม้าเพ็ญทุมครับ ขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีเลยครับ
คำถามแรกนั้น ถามว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระทบต่อ การดำรงชีพของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร
เห็นไหมคะจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะโควิดเป็นโอกาสเป็นช่วงวิกฤตปกติที่จะเกิดขึ้นได้ทุกๆสิบปีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือจะติดนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ผู้สูงวัยเมื่อเติบโตเติบใหญ่เฒ่าแก่แล้วบางครั้งอาจจะมีช่องว่างระหว่างวัย บางครั้งนั้นอาจจะเศร้าอาจจะเหงา อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ด้วยอายุ ที่ เติบโตเติบใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เรา จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาอย่างไร
เราจะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมในบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการล้มของผู้สูงอายุ
การลงทะเบียนช่วยเหลือเยียวยาเกี่ยวกับผลกระทบของโควิด สิบเก้า เนี่ยการลงทะเบียนนั้น รัฐนั้นมีเงื่อนไขว่าจะเอาเงินเข้า แล้วก็ซื้อของ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะฮะเกิดเป็นเงินเกิดกดเป็นเงินสดไม่ได้นะคุณมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร
ดิฉันคิดว่าการทำสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีแล้วที่เราไม่ต้องจับเงินสดทั้งหมดแต่ว่าจ่ายเพื่อจะ ประหยัดการ จับเงินเพื่อไม่ให้ติดโรคเหมือนกันค่ะ
จังหวัดเชียงรายประกาศว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบเมษายน ไม่ให้เผา ไม่ว่าจะเป็นในบ้านก็ดีในการเตรียมเพาะปลูกก็ดี ไม่ให้เผานะฮะ เพราะฉะนั้นการเผาการทำทั้งหลายทั้งปวงเกิดมลพิษมลภาวะต่างๆนะทุกปีนั้นมันจะมีลักษณะอย่างนี้มีควันบ้างทัศนวิสัยไปไหนก็แสบจมูกเงี้ยเป็นหวัดทำลายสุขภาพของเราสิ่งเหล่านี้เมื่อมีการเผาแล้วเกิดจากสาเหตุอะไรที่เขาเผา เราจะป้องกันอย่างไร
ผมคิดว่าผมคิดว่าการเผาขยะ คือสิ่งเหตุจำเป็นจริงๆที่เขาต้องเผาเพราะว่าขยะอาจจะเยอะเกินไปหรือเขา ไม่ ไม่ประสงค์ที่จะฝัง ผมคิดว่าถ้าเกิดป้อง ป้องกันที่การจะเผาคือเราควรจะฝัง หรือ เอาไป เผาที่โรงเผาจริงๆครับผม
ทุกคนพูดได้น่าประทับใจมาก แล้วก็ผมขอ ให้คำ แนะนำกับท่านผู้หมวด ปรมพลก่อนนะครับ ปรพลก่อน ท่านเลือกคำถามที่ทันต่อเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิด แล้วก็เรื่องผู้สูงวัย
ผู้ที่จะทำหน้าที่ประดิษฐ์ผมในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านอาชาญวิทย์นามวงศ์ครับ
ในโอกาสที่สโมสรฝึกการพูดเชียงรายของเราครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี และในเดือนหน้านี้เราจะมีโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าสโมสรของเรายืนหยัดและอยู่เคียงข้างกับสังคมคนเชียงราย ได้ผลิตบุคลากรที่สามารถฝึกการพูดและบุคลิกภาพออกไปเป็นประโยชน์ ในเรื่องของจิตอาสาเป็นพิธีกรหรือวิทยากรให้ความรู้กับผู้คน
เกิดเป็นคนนั้น มันไม่ง่ายและไม่ยากสำหรับตัวเราและรู้จักการจัดการกับตัวของเราเอง
ท่านพิธีกร ท่านนายกสโมสร ท่านที่ปรึกษาและพี่น้องสมาชิกสโมสรฝึกการพูดเชียงรายทุกท่านครับ คำว่าพลเมืองคงเป็นคำที่ทุกคนเคยได้ยินผ่านหูกันมาแล้ว แต่จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าพลเมืองอย่างแท้จริง
ยี่สิบเก้ากันยายน ปีสามเก้างามล้นมิ่งผู้คนเกริกไกร อสดรเด่นศักดิ์สุริย
ขอฝากเป็นข้อคิดแก่พวกเราทุกคนนะครับว่าการเป็นนักพูดนั้นเราต้องพูดจากใจของเราครับ จากความรู้สึกที่แท้จริงพูดจากใจ แล้วเวลาการพูดนั้นพูดอย่างมั่นใจนะครับ จริงใจมั่นใจ แต่ท่านอย่าย่ามใจนะครับ ขอปิดการประชุมสำหรับวันนี้